สวัสดีค่ะ พี่หมอพิกุลจาก wsn clinic นะคะ มีน้องๆ พี่ๆ ถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าหลังทำตาแล้วตีนกาเยอะต้องแก้ไขด้วยวิธีไหนบ้าง เป็นคำถามที่พี่หมออยากตอบมากนะคะ เพราะว่าหลังทำตาเนี่ยคือก่อนทำเราก็มีตีนกาเยอะอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีหนังตาตรงนี้ตกค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเราไม่ชอบการผ่าตัด เราก็เลือกง่ายๆเลยโบท็อกนะคะโบท็อกมันก็จะช่วยเก็บเรื่องของริ้วรอยเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยรอบดวงตา หรือริ้วรอยหน้าผาก มันก็จะทำให้เหมือนเป็นการ fix ไม่ให้หนังตาเราตกมากขึ้นนะคะ แต่ในบางคนบอกว่าไม่ชอบเลยโบท็อกไม่ชอบสิ่งแปลกปลอมฉีดเข้าหน้า ก็สามารถทำเทคนิค sub brow lift หรือ direct brow หรือ Endotine หรือดึงหน้าได้หมดนะคะ wsn clinic ตอนนี้นะคะ หัตถการที่กำลังนิยมกันมากก็คือเป็น sub brow lift นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยเก็บในส่วนของหางตา ตีนกา ริ้วรอย หรือหนังตา หลังทำตาแล้วมีปัญหาหางตาตรงนี้เนื้อเยอะก็ทำ sub brow lift ตรงนี้จะเป็นการตอบโจทย์นะคะ หรือพี่ๆบางท่านที่ริ้วรอยเยอะ ตีนกาเยอะ หนังตาตกเยอะ ต้องการโกงอายุง่ายๆ แบบรวดเร็ว ไม่อยากฉีดโบท็อกก็ sub brow lift ก็ตอบโจทย์นะคะ ยังไงก็ถ้าสงสัยสามารถทักเพจเข้ามาเพื่อปรึกษาเบื้องต้นได้ ขอชมรีวิวเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ